สวัสดีค่ะ นิตตี้จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ วันนี้พี่นิตตี้จะมาแชร์ประสบการณ์จะมาเล่าเรื่อง การที่เราได้ปรับภพภูมิ ส่งวิญญาณของดวงจิตของบุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นญาติของคู่ครองของเรานะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะ ท่านอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ ได้เปลี่ยนร่างไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา อาการก็คือเป็นที่เขาเรียกว่าอาการ heat stroke นะคะ ก็ที่เป็นกันอยู่เยอะๆในตอนนี้นะคะ แล้วก็ช่วยไม่ทันก็ทำให้ต้องจากไป ตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะได้ปรับภพภูมิ มีอยู่สองคืนที่ผ่านมา ระหว่างที่สวดมนต์ค่ะ ก็สื่อกระแสไปถึงว่ามีดวงจิตของท่านเนี่ย มาเข้าในนิมิต ระหว่างที่กำลังนั่งหลับตาภาวนาอยู่ วันต่อมาหลวงปู่ก็เลยบอกว่าจะต้องทำการปรับภพภูมินะ ส่งดวงจิตวิญญาณ ให้เขาได้ไปสู่ภพใหม่ คือตอนแรกพี่นิตตี้ก็แปลกใจนะคะว่าเอ๊ะอยู่ตั้งไกลทำไมเขาสื่อมาถึงเราได้ ก็เลยนึกได้ว่าเมื่อย้อนหลังกลับไปประมาณสามปีที่แล้ว เราได้ส่งรูปลักษณ์ของหลวงปู่ไปให้ค่ะ กับทางญาติของแฟนที่อยู่ต่างประเทศ รูปของหลวงปู่ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีสายใยที่นั่นนะคะ หมายความว่าเวลาที่เราสวดมนต์หรือว่าทั่วโลกเนี้ยหากว่ามีใครก็ตามที่สวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิหรือไตรสรณคมเนี่ย ก็จะมีสายใยส่งไปที่สถานที่แห่งนั้นด้วยนะคะ สัมผัสได้ถึงตรงที่ว่าดวงจิตของพี่สาวของแฟนเนี่ยมาเข้าในนิมิต พอคืนที่ผ่านมาคืนวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาทำพิธีการปรับภพภูมิส่งวิญญาณ หลังจากช่วงเวลาสองทุ่มครึ่ง คือช่วงสองทุ่มครึ่งเนี่ยเราสวดมนต์ปกติ แต่หลังจากนั้นแล้วช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ ก็ได้เริ่มทำพิธีในการสวดมนต์เพื่อปรับภพภูมิส่งดวงจิตวิญญาณ ระหว่างนั้นนะคะ ก็จะสัมผัสได้ถึงดวงจิตจากที่เราปฏิบัติแรกๆในการสัมผัสก็จะแตกต่างกันไปนะคะ พอเราเริ่มมามันก็จะเป็นลำดับเป็นขั้นๆขึ้นไปในการสัมผัส ท่านจะเห็นอะไรที่แบบว่าสัมผัสได้ว่ามันชัดเจนขึ้น ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ก็สัมผัสได้ถึงดวงจิตวิญญาณที่เขา เป็นเหมือนดวงไฟเลยนะคะ เป็นดวงไฟเลยลอยมา แต่ว่ายังไม่สามารถเข้ามาในบริเวณบ้านของเราได้นะคะ ก็คือยังลอยมาอยู่จนกระทั่งได้รับการอนุญาต จากบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ ท่านให้เข้ามาได้ มาเพื่อที่จะมารับบุญ มาเพื่อที่จะมา บอกลาน้องชายที่อยู่ในบ้านของเราได้นะคะ ในช่วงเวลานั้น พอหลังจากที่ ดวงจิตนั้นค่ะ เขาเป็นดวงเหมือนดวงไฟใช่ไหมดวงใหญ่มากเลยนะ เขาก็จะล่องลอยเข้ามาแล้วเปลี่ยนรูปร่างลักษณะเป็นเหมือนกับ ควันขาวๆเหมือนควันบุหรี่ แต่สัมผัสได้ว่าเป็นรูปร่างของคน ที่เขาเนี่ย ไปเพื่อที่จะบอกลาน้องชายที่นอนอยู่ในห้องนอน แล้วตัวเราเองนั่งสวดมนต์อยู่ที่ ห้องพระนะคะ พอบอกลากันเสร็จเรียบร้อยเขาก็กลับมา มาเพื่อที่จะมา รับบุญกับหลวงปู่ มาเพื่อที่จะมีหนทางไป ในระหว่างนั้นค่ะ เราก็สัมผัสไปถึงว่า มองเห็นเป็นรูปของหลวงปู่เลยนะคะ รูปของหลวงปู่รูปนี้แหละ เพราะเราส่งรูปนี้ไป เราจะเห็นเป็นทางเดิน ในสัมผัสในครั้งนั้น ในนิมิตนั้นก็จะสัมผัสไปว่า เป็นทางเดินสีน้ำตาล เหมือนแบบเหมือนทราย แต่ว่าก็จะเห็นเป็นเหลืองๆ เป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ที่ท่านลอยอยู่ ท่านสื่อกระแสมาบอกว่าดวงจิตเนี้ยเขายังไม่รู้หนทางไป ยังไม่ ยังไม่รู้จะไปไหน ดังนั้นให้มองไปที่หลวงปู่แล้วให้ตามหลวงปู่ไป นี่คือสิ่งที่พี่นิตตี้จะแชร์ให้ฟังว่า ถึงแม้ว่าจะคนละเชื้อชาติศาสนา แต่ว่าถ้าเรานำรูปลักษณ์ของท่านไป แล้วเวลาที่เราสวดมนต์นะคะ สื่อสายใยเนี้ยก็จะส่งผลไปถึงสื่อไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราเลยนะคะ ในส่วนของหลวงปู่ท่านเคย สื่อกระแสบอกพี่นิตตี้ว่าในช่วงที่แฟน ป่วยในช่วงนั้นเนาะ แล้วช่วงที่เรากำลังสวดมนต์เพื่อขอความเมตตาหลวงปู่ให้ท่านปรับธาตุให้ ท่านก็บอกว่าโอเค ในส่วนของคุณแฟนของเราเนี่ย เขาไม่ได้สวดมนต์เหมือนเรา ไม่ได้สวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิเหมือนกับเรา แต่เขาทำสมาธิในแบบของเขา ดังนั้นในการที่เขานอนเวลาที่เขาทำสมาธิเนี่ย สายใยตรงนั้นก็คือกระแสตรงนั้นมันจะไปบรรจบกันข้างบน แล้วจะไปเชื่อมต่อกันข้างบนค่ะ ทำให้เวลาที่เขาทำสมาธิ เวลาที่เขา ภาวนาในแนวทางของเขาเนี่ย มันก็จะไปเชื่อมต่อกันได้ ดังนั้นไม่ว่าจะศาสนาไหนนะคะ ถ้า ได้ขออนุญาตให้หลวงปู่ให้ท่านทำการ ปรับธาตุให้ และท่านก็จะชี้แนะว่าคนป่วยนั้นจะต้องสวดมนต์ด้วยตัวเอง หรือทำสมาธิด้วยตัวเอง เขาจึงจะสามารถที่จะช่วยตัวของของเขาเองได้เพิ่มมากขึ้นได้ นั่นคือสิ่งที่ แฟนของพี่นิตตี้ค่ะได้ รอดปลอดภัยมาในช่วงที่ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลรอบที่แล้วเนาะ ทีนี้ในส่วนของ เคสเนี้ยที่พี่นิตตี้มาแชร์ในเรื่องของการปรับภพภูมิเนี่ยก็จะเป็นสายใยที่เรามีรูปลักษณ์ของหลวงปู่ที่ส่งไปให้แล้วพี่สาวของแฟนเขาก็เอาไปไว้ในห้องครัวค่ะเอาไปแขวนไว้ในห้องนั่งเล่นแขวนที่เราจะมีที่แขวนไปให้ด้วยนะคะเขาก็จะไปเก็บไว้ตรงนู้นดังนั้นจึงเป็นสายใยให้เขา ได้รับการปรับภพภูมิจากหลวงปู่ด้วยนะคะและในส่วนของ แฟนของเรานะคะหลวงปู่ให้มาเดินตาม หลวงปู่เช่นเดียวกันค่ะหมายความว่าหากเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้หลงทางเขาก็ยังเดินตามทางเดินตามหลวงปู่ไปด้วยแล้วในบ้านของพี่นิตตี้เนาะก็จะมีรูปของหลวงปู่ติดอยู่ทุกที่เลยนะคะติดในห้องนอนอยู่บริเวณแจกันดอกไม้อยู่ทุกที่เราจะเอารูปหลวงปู่ไปไว้ทุกที่เลยเพื่อให้ทุกคนที่อยู่ในบ้านเนี้ยเขาเดินไปเดินมาเขาได้เห็นหลวงปู่ เห็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ติดตาของเขาค่ะ ทีนี้พอหลังจากที่ทำการปรับภพภูมิให้กับดวงจิตของ คุณพี่สาวของแฟนนะคะแต่ในระหว่างที่ทำการปรับภพภูมิเนี่ยเราหลวงปู่ท่านก็จะให้เราถวายปัจจัยด้วยนะคะเพื่อที่จะน้อมบุญตรงเนี้ยส่งถึงดวงจิตนั้นๆ ทีนี้พอวันต่อมาเช้าวันนี้แหละวันที่พี่นิตตี้อัดคลิปวิดีโอเนี่ยปัจจัยที่อยู่บนพานที่พี่นิตตี้นำถวายเนาะก็ยังไม่ได้ไปทำบุญนะคะทำให้เราส่งผลถึงว่าหุยอาการเรามันยังแบบเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบาย รวมถึงอาการของคุณแฟนด้วยนะคะเขาก็มีอาการแบบว่าเฮ้ยเหมือนจะไม่สบายเลยอาการเขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเป็นวันที่ทางนู้นเขาก็ทำพิธีของเขาเหมือนกันค่ะ ทำพิธีตามทาง ศาสนาของเขาเนาะ คืออาการของแฟนเขาก็จะ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะ จนกระทั่งช่วงบ่ายพอพี่นิตตี้สวดมนต์เนี่ยหลวงปู่ก็เลยบอกว่าให้นำปัจจัยที่อยู่บนพานเนี่ยไปทำบุญทำบุญอะไรก็ได้ ไปทำให้เรียบร้อยทีนี้พอกลับมาพาไปทำบุญเสร็จกลับมาอาการทุกอย่างดีขึ้น ในหนังสือแนวทางคำ อธิษฐานเนี่ยมันก็จะมีวิธีการหมายถึงว่ามีคำอธิษฐานให้ สำหรับการปรับภพภูมิด้วยนะคะแต่ว่าพี่นิตตี้มีหนังสือออกมาเล่มใหม่ เป็นเล่มที่สองก็คือเป็นเล่มเคล็ดลับวิธีการปฏิบัติตามแนวทางคำอธิษฐานในนี้ก็จะบอกหมดเลยนะคะถึงวิธีการว่าถ้าเราปรับภพภูมิเรามีเคล็ดลับยังไงในนี้ยังบอกไม่ชัดเจนนะในนี้ยังบอกไม่ครบบอกแค่คำอธิษฐานอย่างเดียวแต่ในเล่มนี้จะบอกวิธีเลยว่าให้เราในการที่เราอธิษฐานจิตเพื่อปรับภพภูมิเนี่ยจะต้องระบุที่อยู่ให้ชัดเจนจะมีวิธีการอยู่ในนี้หมดเลยหนังสือเล่มนี้นะคะจะเป็นวิธีการขั้นตอนการปฏิบัติแบบละเอียดมากๆเลยค่ะถ้าท่านได้ไปแล้วเนาะท่านก็นำไปใช้คู่กันกับเล่มแรกได้เลยนะคะ ปกก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงคำว่าเคล็ดลับวิธีการปฏิบัติ แล้วก็กุญแจไขประตูชีวิตสู่ธรรมะนะคะ ท่านใดยังไม่มีก็ทักเข้ามาได้ตามช่องทาง ติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่นิตตี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ หากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ